ความเคลื่อนไหวของดีลนี้เป็นอย่างไรนะคะ รวมถึงพัฒนาการที่เราต้องจับตานะคะ กับทางด้านของคุณหมอจันจิดารัตนภูมิภิญโญนะคะ กรรมการบริษัทบมจ. อาร์ แอนด์ บี Food Supply หรือว่า RBF คุณหมอจันสวัสดีค่ะ
หมอจันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหมอจันครับผมต้องถามถึงเรื่องของที่มาที่ไปของดีลนี้กันสักเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยครับประเด็นที่บอกว่าราคาที่ซื้อเนี่ยสิบห้าบาทต่ำกว่ากระดานซะอีกนะครับอยากให้เล่าที่มาที่ไปสักนิดว่าการเดินหน้าในในดีลตรงนี้เนี่ยมันมีที่มาอย่างไรและจะเดินหน้าต่อไปยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ ก็ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราอย่าไปมองว่ามันเป็นการขายหุ้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วใน ใน process ของการเจรจาเนี่ยค่ะ ราคาเป็นอันดับท้ายๆที่เราพูดถึงนะคะ แล้วก็มาพูดถึงเนี่ยตอนหลังๆมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ
อือหือ
แต่หลักๆแล้วเนี่ยมองว่าเป็นการร่วมมือนะคะในการทำธุรกิจแล้วก็หา partner นะคะ
อือหือ
เราได้เริ่มคุยกันมาเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยคุยกันหลายหลายเดือนนะคะ แล้วก็ได้มีการพยายามที่จะลองทำงานให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นนะคะ ในหลายๆโปรเจกต์นะคะ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มสตาร์ทโปรเจกต์ไปแล้วนะคะ
อือหือ
แล้วก็น่าจะ น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เมื่อเราเห็นแล้วว่ามันมีแนวโน้มนะคะ
ค่ะ
ที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันเกิดได้จริงทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทาง
อืม
RBF เนี่ยก็เป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ของทางไทยยูเนียนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆเราอาจจะได้ดีลกับในส่วนของประเทศไทยมากกว่านะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าไทยยูเนียนนี่เป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะคะ
อือหือ
แล้วก็จริงๆแล้วธุรกิจในไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนที่น้อยกว่าด้วยซ้ำกับเทียบกับส่วนต่างประเทศนะคะ
ค่ะ อือหือ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ รวมถึงว่ามันมี facility บางอย่างที่ได้รับการที่ได้ลงทุนไปแล้วนะคะ รวมถึงบุคลากร ซึ่งเราเชื่อว่ามันจะช่วยเราในได้ดีในตลาดต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ roadmap ที่เราวางไว้เนี่ย ที่เราวางไว้ว่า เออ ห้าปี สิบ ปีมันอาจจะสั้นลง แล้วก็ทำสำเร็จได้ด้วยเวลาที่เร็วขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ทางส่วนถือผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ย ก็คุยกันแล้วว่า โอเค เรา ถ้าเราขายหุ้นได้ราคาเยอะนะคะ เงินเราก็ได้เงินเยอะนะคะ แต่ว่าบริษัทอาจจะไม่ ไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรนะคะ แต่ว่ายังไงก็คำนึงถึงบริษัท เอ่อ ประโยชน์ของบริษัทเป็นหลักนะคะแล้วก็
อือหือ
ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์โดยรวมต่อผู้ถือหุ้นทุกคนนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราขายต่ำกว่าดา ต่ำกว่าราคากระดานนะคะ แต่ว่าเราได้ partner ที่ดีมา แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
เราเชื่อว่า ไอ้มันก็จะ kick back เป็นรายได้เนี่ยกลับเข้ามาสู่บริษัทมากกว่านะคะ ไม่ใช่กระเป๋าของเจ้าของนะคะ
อืม
ดังนั้นเราก็เลยตัดสินใจในดีลนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ หลังจาก TU มาถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ดีลที่เกิดขึ้นนี้จะมี synergy อะไรที่เราต้องจับตาบ้างไหมคะ โดยเฉพาะอย่างที่หมอจันบอกว่าตอนนี้ที่เราทำโปรเจกต์ด้วยกันกับ TU เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของในประเทศ แปลว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายไปตลาดต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนับจากนี้ค่ะ
ในส่วนของตลาดทั้งในประเทศนะคะ แล้วก็ต่างประเทศเนี่ย ทั้งหมดอยู่ในโครงการที่คุยไว้นะคะ อาจจะยังบอกเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งแค่เริ่มเริ่มเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันดูมีทิศทางที่ไปได้ดี
ค่ะ
ก็คิดเยอะแหละว่า
อืม
เอ๊ะ มันทำดูแล้วมันทำได้จริงนะคะ ไทยยูเนียนเป็นองค์การที่ใหญ่นะ แต่ว่ากระชับนะ ไม่อุ้ยอ้ายนะ ดังนั้นก็คือว่าสามารถดูแล้วว่าบาง
อืม
บาง บางองค์กรใหญ่มากนะ จนไม่รู้จะไปคุยกับใครนะคะ โยนเรื่องไปก็ไม่มีใคร
ค่ะ
response อย่างนี้ synergy ไม่เกิดนะคะ
อา
แต่ว่าเราลองทำแล้วในหลายๆโปรเจกต์ทั้งในนะคะ แล้วก็ได้ต่างประเทศนะคะ ขนาดโควิดนะคะ
อืม
การ conference call ก็ยังดูประสบผล ดูเหมือนจะประสบผลสำเร็จได้นะคะ เราถึง
ค่ะ
โอเค มันน่าจะได้ทั้งในแล้วก็ในต่างประเทศนะ เกิดได้จริง อาหารคน อาหารสัตว์ มันก็ มันก็เป็น เป็นหลาย เป็นโปรเจกต์ที่เยอะอยู่นะคะ
อือฮึ
ครับหมอจันครับผมขออนุญาตถามแบบนี้เหมือนครั้งนี้โฟกัสไปที่อาเซียนกันด้วยบอกลูกค้าอาเซียนเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากลูกค้าภูมิภาคอื่นจนกระทั่งนำมาสู่ดีลตรงนี้ไอ้ลักษณะที่บอกว่าแตกต่างของอาเซียนมันคืออะไรครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นลักษณะของ preference ของอาหารน่ะนะคะ
อืม
ส่วนหนึ่ง แล้วก็ลักษณะการกินตัวก็ใหญ่ไม่เท่ากันละ ในยุโรปฝรั่งตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อของเราก็ตัวนิดเดียวนะคะ
อืม
อืม
กินของมันๆมากอาจจะไม่ไหวนะคะ
อืม
ก็เป็นลักษณะของรสชาติ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพนะคะ เจเนติกก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ แล้วก็แต่อาเซียนอย่าลืมนะมันเป็นตลาดใหญ่นะคะ
อืม
ก็ทาง True Union ก็ ก็ยังมองเห็นนะคะ อเมริกาก็ ก็เขาก็ใหญ่แล้วทางนู้นนะคะ ดังนั้นก็อยากจะมาโฟกัสในส่วนของอาเซียนให้ดียิ่งขึ้น
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึง RBF นะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เนื้อหอมขึ้นมานะคะ ก็คือเรื่องของการทำธุรกิจจากกัญชงนะคะ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่อยู่ทั้งต้นน้ำแล้วก็กลางน้ำด้วย เรามองว่าแผนธุรกิจปีนี้นะคะ จะยังเดินหน้าได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงมีเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่า เออ โรดแมปที่วางไว้ ห้า ปี สิบ ปีมันอาจจะสั้นลงด้วย แล้วพอบอกประเมินคร่าวๆได้ไหมคะว่าความคืบหน้าที่จะเกิดขึ้นค่ะ
จันคงไม่แตะไปในเรื่องของตัวเลขนะคะ แต่ว่าในส่วนของกัญชงเนี่ย
อืม
ทุกอย่างก็เป็นไปตามโรดแมปนะ จันว่าปีนี้ค่ะ ภาพเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนละใน ชัดเจนนะคะ ทั้งคนนอกและคนในก็มองเห็นว่า เอ๊ะ นโยบายเนี้ยมันเป็นนโยบายที่ดีนะ แล้วมันก็ยั่งยืนนะคะ
อืม
มัน มันไม่ใช่เป็นการทำธุรกิจฉาบฉวย หรือว่าเป็นการหวังกำไรนะ หรือว่าเป็นการแค่สร้างข่าวหรือสร้างสีสันเป็น เป็นระยะ เป็นระยะสั้นๆนะคะ แต่มันคือการลงทุนนะ แล้วมันก็มีความตั้งใจที่จะทำเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างแท้จริงนะคะ ก็ต้องคิดว่า ก็ คิดว่าเรา หนึ่งคือเราจับทางได้น่าจะถูกนะคะ ก็ ก็ แล้วก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามนอกจากจับทางถูกแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ทาง ทั้งทางภาครัฐนะคะ แล้วก็ทั้งส่วนของผู้ที่มองเห็นโอกาสนี้ แล้วก็สามารถดันขึ้นมาให้มันเป็นนโยบายระดับประเทศได้เนี่ยค่ะ มันก็
อืม
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์ที่ดีเลยล่ะ ต่อ ต่อทั้ง เอ่อ ภาคเอกชนนะคะ ไล่ไปตั้งแต่ปลายน้ำกลางน้ำจนถึงเกษตรกรนะคะ
อืม
เราก็เป็นตัวกลางอะนะคะ เราก็หวังว่าจะขับดันมันออกให้ไปให้ได้เป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆค่ะ
ค่ะ
ครับคุณหมอจันทร์ครับมันจะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ RBF โฟกัสในส่วนไหนเป็นพิเศษแล้วตอนนี้มีการติดขัดอุปสรรคอย่างไรหรือไม่ที่ทำให้เราจะสามารถเดินได้เร็วขึ้นหรือช้ากว่ากำหนดการที่เรามีเอาไว้นะครับ
ค่ะ RBF เนี่ยนะคะ หลักๆเป็นกลางน้ำนะคะ ต้นน้ำเนี่ย
อือฮึ
เราเป็นแค่คนเหมือนจัดสรรนะคะ แล้วก็เหมือนช่วยอบรม แล้วก็ให้ความรู้กับเกษตรกรนะคะ แต่ว่าคนปลูกเนี่ย จริงๆเราแทบจะไม่มีแปลงปลูกเป็นของ RBF เลยนะคะ แปลงปลูกเนี่ยก็คือรับมาจากเกษตรกรด้วยราคาที่ตกลงกันไว้ก่อนล่วงหน้าทั้งหมดนะคะ
อืม
อือฮึ
ปัญหาในตอนนี้นะคะ ก็คือว่าทุกอย่างมันมันเริ่มมาได้ช้ากว่าความ ได้ ได้ช้ากว่าที่ตั้งใจนิดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
ผลกระทบในหลายๆอย่างโควิดเอยทำให้ อ่า อาจจะช้าไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะ ดังนั้นปัญหาตอนนี้เอาจริงๆก็คือเพิ่งเริ่มนะ เมล็ดแรกๆนี่ก็เพิ่งจะมาถึงกัน แล้วก็เพิ่งจะเริ่มหว่านนะคะ ดังนั้นถามว่าเห็นปัญหาไหม น่าจะยังไม่เห็นอะไรนะคะ มีแค่ช้านิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
อืม
อือฮึ ๆ แล้วความต้องการในฝั่งของตัวปลายน้ำตอนนี้ที่เข้ามาหาตัว RBF เองมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับ เอ่อ ช่วงก่อนหน้านี้คะ
ตอนนี้ปลายน้ำเริ่มเปิด โอเพน มากขึ้นนะคะ จากเดิมที่หลายๆคนอาจจะคิดว่า เออ มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ หรือบางคนก็ยังแอนตี้ว่า เอ๊ะ มันเป็นยาเสพติดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้
อืม
ทุกคนก็เริ่มเห็นในฐานะตัวกลางเองนะคะ ก็มีทั้ง เอ่อ จัดสัมมนานะคะ ให้เข้าใจว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นสัมมนา
ค่ะ
ก็คือพูดคุยกันระหว่าง ระหว่างทางตัวกลางกับลูกค้าว่า อันเนี้ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วมันใช้ยังไงนะคะ ทำยังไงให้มันแบบเหมือนอยู่ผลิตผลิตภัณฑ์มาแล้วอยู่ตัวนะ ไม่แยกชั้นนะคะ อันนี้ก็คือจะลงเป็นดีเทลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าในเรื่องของเทคนิคเป็นหลักค่ะ
อืม อือฮึ ๆ ค่ะ แล้วส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมไหนคะคุณหมอ
มีทั้งอุตสาหกรรมอาหารนะคะ แล้วก็อาหารเสริม แล้วก็เครื่องสำอางค่ะ
อืม ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะอ่ะขอบคุณมากนะครับคุณหมอจันครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอจันนะคะ แพทย์หญิงจันจิดารัตนภูมิภิญโญนะคะ จากทาง RBF นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าคือการขายหุ้นค่ะ ให้คิดว่านี่คือการ synergy นะคะ หรือว่าหาพันธมิตรทางธุรกิจนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่ธุรกิจต่างๆที่ทำโปรเจกต์มันแล้วเนี่ยน่าจะเกิดได้จริง roadmap อาจจะสั้นลงนะคะ จากการที่ทำกับ TU ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ที่ไม่อุ้ยอ้าย นี่คือคุณหมอบอกว่าทำกับหลายบริษัทแล้วใหญ่จริง แต่ไม่อุ้ยอ้ายเดินหน้าได้เร็วนะคะ แล้วก็ไม่มี hierarchy อะไรเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าพอมีความชัดเจนนะคะ ก็ส่งผลบวกนะคะ ต่อต้นน้ำเกษตรกรกลางน้ำอย่างบริษัทตัว RBF เองแล้วก็หลาย เอ่อ ซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมถึงปลายน้ำก็คือผู้ใช้งานด้วยค่ะ พี่วิทย์ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ